สวัสดีครับ มารีวิวไข่ตั๊กแตนครับ เพิ่งเอาออกมาใส่มุ้งครับ ใส่มุ้งไว้ได้ 2 มื้อครับ ก็เลยย่างมาจอบเบิ่งครับ มดขึ้นครับพี่น้อง สงสัยสิต้องเอาถาดใส่น้ำมาแล้วก็มาวางไว้ครับ นี่ครับ ไข่กำลังบวมตึงครับ กำลังจิพอกตัวออกมาครับ โอ้ ปัญหาของมันก็คือมดนะครับ มันเข้ามาเจาะกินไข่ตั๊กแตนนี่ครับ สงสัยสิได้ไปเอาถาด นี่เห็นบ่ครับ เหลืองๆ นี่ครับ กำลังพองตัว กำลังสิเป็นโตแล้วครับ อีกประมาณ 7 มื้อก็น่าจะออกมาเป็นโตครับ ต้องกำจัดมดก่อนเลยครับ มดขึ้นครับพี่น้อง ถ้ามดขึ้นนี่บ่ได้กินเลยล่ะครับ มันเจาะตายเบิดเลยล่ะครับ ตั๊กแตนนะ เดี๋ยวสิไปเอาถาดมาใส่น้ำแล้วก็วางไว้บ่ให้มดมันเข้ามาได้ครับ แล้วก็เอาอันนี้ ตัวนี้วางไว้ครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับ นี่ครับ กำลังจะเป็นตัวครับ อันที่เหลืองๆ นี่ครับ ไข่มันกำลังพองโต เพราะว่าเราเอาขี้มะพร้าวแล้วก็สูบน้ำมันชุ่มๆ ครับ ให้มันชื้นครับ นี่เด้อครับ เพิ่งจะสั่งมาเพาะเป็นครั้งแรกครับ มาเจอปัญหากับมดเลยครับ ขั้นตอนแรก ขนาดยังบ่ออกเป็นโตนะครับ ปิดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวสิไปเอาถาดใส่น้ำก่อนครับ เอามาวางรองครับ แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ ไปหาถาดมาใส่มารอง แล้วก็เอาตัวนี้วางไว้ในถาดครับ ใส่น้ำ ปัญหาก็คือหมดแล้วครับ ตั๊กแตน แค่นี้แหละครับ ลงคลิปแล้ว